<coughs> สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกับช่อง Wawa Sakura นั่นเองค่ะ วันนี้ทุกคนสงสัยไหมคะว่า ทำไม ถึงทุกคนอยากรู้ไหมคะว่า นินจาหญิงกับ ชุดนินจาชายเนี่ย ใครกันจะต่อสู้ได้ดีกว่ากัน ถ้าทุกคนอยากรู้ เดี๋ยวเราจะมาแบ่งออกเป็นประมาณนี้ค่ะ ผู้หญิง นินจาหญิงทั้งหมดเจ็ดคน นินจาชายอีกทั้งหมดเจ็ดคน มาต่อสู้กัน ใครกันจะเหลือรอด ทีมนั้นเป็นทีมสุดท้าย คนนั้นคือผู้แข็งแกร่งที่สุด ไปดูกันเลยค่ะ ก่อนจะไปดูนะคะ เพื่อนๆเชียร์ทีมไหนกันบ้างคะ ใครเป็นผู้หญิงอาจจะเชียร์ฝั่งผู้ชายก็ได้ แล้วแต่ที่สะดวกเลยค่ะ ใครเป็นผู้ชายจะเชียร์ฝั่งผู้หญิงก็ได้ แล้วแต่เลยค่ะ เม้นมาว่าทีมไหนจะชนะ ถ้าคนไหนตอบถูกเราจะไปให้หัวใจนะคะ โอเค เริ่มกันเลยค่ะ มาเรามาเริ่มประทะกันเลยค่ะทุกคน เริ่ม มาแล้วค่ะทุกคน ทีมชายไปกันเยอะมาก ว้าย เอ้า มาต่อสู้กันเองทำเปรื่อย โอ้ ว้าย นี่นะคะผู้ชาย เดี๋ยวตอนตอนนี้นะคะ มาดูกันมาสรุปกันนะคะว่า ไม่ต่อสู้หรอ เอ้า จะเริ่มใช้ดาบนะคะ อ่าไปแล้ว ว้าย โอเค เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าทีมไหนเหลือรอดอะไรกันบ้างนะ บอกเลยว่าผู้ชายอาจจะชนะก็ได้นะคะ แต่ผู้ชายอาจจะตุยไปแล้วก็เหมือนกันนะ นี่ไงยังเหลือกันอยู่หรอ เขายังเหลือกันอยู่นะคะ แต่เขาอะไม่ฆ่าอะไม่เอาเราเลยนะ นี่เอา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 มาแล้ว โอ้ ความจริงนะคะ ทีมผู้ชายเป็นผู้ชนะนั่นเองค่ะทุกคน ทีมผู้ชายเป็นผู้ชนะนะคะ รอบนี้ อืมเดือดไปเลยใช่ไหมคะคะ เดี๋ยวมาเช็คกันก่อน ว่าทีมผู้ชาย ตุยไปแล้วกี่คนนะ มีอันนี้ทีมผู้หญิงใช่ไหมถ้าจะไม่ผิด นี่ผู้หญิง อันนี้ผู้ชาย อันนี้ อันนี้เออผู้ชาย อันนี้หัวหน้าทีมเลย โอ้โห หัวหน้าทีมตายเร็วมาก อันนี้ผู้ชายไอ้พวกอะไรสักอย่างนั้น อันนี้ผู้หญิง โอเค ส่วน ได้แก่ทีมชายชนะนั่นเองค่ะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราไว้มาแข่งกันใหม่นะคะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆค่ะ คลิปช็อตๆเอาไว้ดูกุบกิบกุบกิบขำๆ อ่ะ สำหรับใครชอบวิดีโอนี้นะคะ วิดีโอสั้นๆแบบสั้นมากจริงๆค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไป ด้วยนะคะ บายบายจ้า ทุกคนเบื่อละครสั้นกันไหม เออ เราลองมาทำแนวนี้บ้าง ชอบกันไหมคะ